อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะมาเจอในวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันต่อค่ะซึ่งในเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะก็คือเรื่องของการคูณทศนิยมนั่นเองนะคะการคูณทศนิยมเป็นยังไงกันคะไปดูกันเลยค่ะ
การคูณทศนิยม และสำหรับการคูณทศนิยมนะคะที่เราจะมาเรียนกันนะคะในวันนี้นะคะเรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนก็คือการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนั่นเองนะคะอ่าจำนวนนับเราน่าจะรู้จักนะคะก็คือ นับจำนวนนับตั้งแต่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นับไปเรื่อยๆเลย
นะคะอ่านั่นก็คือจำนวนนับเนาะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่านะคะเราจะ หาผลคูณนะคะของทศนิยมกับจำนวนนับเนี่ยยังไงกันนะคะลองดูที่ข้อแรกนะคะตัวอย่างข้อแรกกันเขาบอกว่าให้หาผลคูณของสี่คูณสอง ศูนย์จุดสองค่ะ ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราดูนะคะสี่คูณกับ ศูนย์จุดสองนี่ค่ะมันคืออะไรเอ่ยมันก็คือเอาสองเอา ศูนย์จุดสอง เนี่ยมาทำการบวกถึงสี่ครั้งนั่นเองใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราจะเขียนวิธีทำนะคะอ่ะวิธีทำ ใช่ไหมคะเราก็เอาอะไรเอ่ยเราก็เอาสี่คูณ ศูนย์จุดสอง เนี่ยค่ะจะเท่ากับ ศูนย์จุดสอง บวกกับ ศูนย์จุดสอง บวกกับ ศูนย์จุดสอง บวกกับ ศูนย์จุดสอง นั่นเองนะคะ ทีนี้หลายคนน่าจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมไม่เอา สี่จุดสอง มาคูณมาคูณกัน ศูนย์จุดสอง ครั้ง ศูนย์จุดสอง ครั้งเรารู้ไหมคะว่ามันตรงเท่าไหร่มันไม่ได้ใช่ไหมคะเราไม่รู้ว่า ศูนย์จุดสอง ครั้งมันยังไงเนาะ นะคะเราจำเป็นต้องเอา ศูนย์จุดสอง เนี่ยค่ะมาบวกกันนะคะสี่ครั้งนั่นเองใช่ไหมคะทีนี้เราก็จะรู้แล้วค่ะว่าเอามาบวกกันสี่ครั้งเนี่ยเราก็จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยสอง สี่ หก แปดอ่ะแสดงว่าเราบวกกันแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะได้เป็น ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เนาะดังนั้น อ่ะ ดังนั้นสักหน่อยดังนั้นสี่คูณ ศูนย์จุดสองอะค่ะมันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นั่นเองนะคะตรงนี้เนาะเนี่ยเรามาดูอีกข้อนึงค่ะอีกข้อนึงนะคะเขาให้หาผลคูณของสามคูณ หนึ่งจุดเก้า ถ้าดูนะคะสามคูณ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยเราต้องคูณอะไรเอ่ยเราเราต้องเอาอะไรมาบวกกันกี่ครั้งคะเราต้องเอา หนึ่งจุดเก้า มาบวกกันใช่ไหมคะโอเคอ่ะ ก็คือสามคูณ หนึ่งจุดเก้า ใช่ไหมคะก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดเก้า บวกกับ หนึ่งจุดเก้า บวกกับ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองใช่ไหมคะเพราะว่าต้องเอามาบวกกัน หนึ่ง สอง สาม สาม ครั้งใช่ไหมทีนี้เราก็ลองบวกดูค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ แสดงว่าเราต้องใส่ยังไง เราต้องใส่ เราต้องใส่เจ็ดอ่ะ เจ็ดตั้งไว้ แล้วก็มันก็จะต้องทดอะไร ทดสองเนาะ ก็หนึ่ง สอง สาม บวกสองเป็นห้า แสดงว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เท่ากับอะไรเอ่ย ห้าจุดเจ็ด นั่นเองนะคะ ตรงนี้ตอบ ห้าจุดเจ็ด นะคะ โอเคนะคะ ในส่วนตรงนี้ ลองดูอีกข้อหนึ่งค่ะ ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าหาผลคูณของ สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่ะ เราต้องทำยังไงเอ่ย วิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ด มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด บวกกันกี่ครั้งคะ บวกกัน บวกกันสามครั้งเนาะ ศูนย์จุดเจ็ด บวก ศูนย์จุดเจ็ด โอเค จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะเท่ากับ เอาอะไรคะ ก็คือ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ แสดงว่าก็จะเป็น หนึ่ง อ่ะ ทดสอง แล้วก็ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ไม่ได้ก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้เราก็สามารถตอบได้เลยค่ะ ก็คือตอบ สองจุดหนึ่ง นะคะ ทีนี้ อ่ะ นักเรียนเห็นอะไรเอ่ย ครูมีสัง ครูมีตัวกั้นตรงนี้อยู่ แสดงว่าเนาะ การหาผลคูณนะคะ ของทศนิยมเนี่ยนะคะ เราสามารถ อ่า หาได้อีกแบบหนึ่งนะคะ การผล การหาผลคูณที่เป็นจำนวนนับและทศนิยมนะคะ เราสามารถหาได้อีกแบบหนึ่งก็คือ เราทำยังไงเอ่ย เราทำนะคะ ให้ตัวทศนิยมเนี่ยค่ะ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะ เราจำกันได้ไหมว่าเราต้องทำยังไงนะคะ ลองมาดูกันนะ วิธีทำก็คือ สามคูณ ศูนย์จุดเจ็ด จะเท่ากับ สาม อ่ะ คูณกับเท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยค่ะ เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยมเท่ากับเท่าไหร่แล้วคะ เราสามารถทำให้อยู่ในรูปทศนิยมเท่ากับ เจ็ด ส่วน สิบ นั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็คูณเลยค่ะ ก็คือ สามคูณเจ็ด แล้วก็ส่วน สิบ ใช่ไหม อ่ะ ก็จะเท่ากับ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สิบ เนี่ย เราสามารถทำให้อยู่ในรูปทศนิยมได้เท่ากับ สองจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะ แสดงว่านะคะ เราสามารถทำได้สองแบบเนาะ เห็นไหมคำตอบเราเหมือนกันเดะเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ลองดูนะคะว่าโจทย์ข้อนี้มาเนี่ย เราสามารถนะคะใช้วิธีทำนะคะ แบบไหนได้นะคะ ตามความสะดวกของเราหรือว่าตามความต้องการของเราได้เลยเนาะ ทีนี้นะคะ หลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเรานะคะได้ลองนะคะ ฝึกนะคะ การหาผลคูณนะคะ ของจำนวนนับกับทศนิยมเนี่ย โดยการที่เราเนี่ยต้องแปลงทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนกันก่อนนะ เพราะว่าเราได้เรียนการแปลง ทศนิยมในรูปเศษส่วนกันแล้วนะคะ โอเค เรามาดูโจทย์นี้กัน โจทย์นี้นะคะเขาบอกให้เราหาผลคูณของ สองจุดหกสาม คูณกับ สิบสอง อ่านะคะ อันดับแรก เราเขียนเลยค่ะวิธีทำ สองจุดหกสาม คูณกับ สิบสอง อ่ะนะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ สองจุดหกสาม เนี่ยเราสามารถทำให้ตัวส่วนให้อยู่ในรูปเศษส่วนเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เรานับไปเลยนะคะ ก็คือทศนิยมเราเนี่ยมันสองตำแหน่งเนาะ เราก็เขียนไปเลยค่ะว่า สองร้อยหกสิบสาม ส่วนเท่าไหร่เอ่ย สองตำแหน่งเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งร้อยนะ ถ้าสองตำแหน่งเนี่ยก็คือเราใส่เลขศูนย์ไปเลยสองตัวก็สองส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ คูณเหมือนเดิมค่ะ ก็คือคูณสิบสอง อ่า ทีนี้เราก็จะได้เท่ากับ สองหกสาม คูณสิบสอง ส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เราสามารถทำอะไรต่อดี เราไม่ต้องตัดทอนเนาะ เราไม่ต้องพยายามตัดทอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแปลงให้มันอยู่ในรูปของทศนิยมต่อ ดังนั้นหนึ่งร้อยเนี่ย หนูตั้งไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ หนูก็แค่ทำอะไรเอ่ย หนูต้องไปทำการทำการคูณนะคะ ก็คือ สองร้อยหกสิบสาม คูณกับ สิบสอง เลยค่ะ
สองสามหกสองหกสิบสองใส่สองทดหนึ่งสองสองสี่ทดหนึ่งเป็นห้า หนึ่งสามหกสองโอเคเป็น หกห้าสิบเอ็ด สามใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจะได้คำตอบเท่ากับ
สาม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็เอาจำนวนนี้ค่ะ มาอยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ก็นับไปเลยค่ะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันส่วนร้อยเนาะ ก็จะเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าหก นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบ สามสิบเอ็ดจุดห้าหก นั่นเอง โอเคนะคะน่าจะได้กันเนาะ โอเค ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่า อ่า ตรงนี้ตัวอย่างนะคะ เป็นสามทศนิยมเลยนะ ลองเข้าสู่วิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ หนึ่งร้อยสาม คูณกับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้า นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสาม คูณกับ เท่าไหร่เอ่ย ศูนย์จุดแปดหนึ่งห้า เนี่ยค่ะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ หนึ่งแปดห้า ส่วนเท่าไหร่คะทศนิยมเนี่ยมันสามตำแหน่งเนาะ ดัง ดังนั้นนะคะ เศษแปดร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ มันจะต้องเป็นส่วน หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ โอเค งั้นเราคูณเลยค่ะ หนึ่ง หนึ่งร้อยสาม นะคะ คูณกับ แปดร้อยสิบห้า ใช่ไหมคะ ก็คือส่วน หนึ่งพัน โอเค ทีนี้นะคะ เราทำการคูณเลยนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะได้คำตอบค่ะว่าเท่ากับ แปดพัน ไม่ใช่ แปดพัน ค่ะ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ส่วน หนึ่งพัน เนาะ เมื่อกี้ครูเขียนตก โอเค ส่วน หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ดูสังเกตดีๆ หนึ่งพัน ทศนิยมมันต้องกี่ตำแหน่งคะ ทศนิยม สาม ตำแหน่ง ดังนั้นตรงนี้ก็จะตอบเป็นเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบสามจุดเก้าสี่ห้า นั่นเองนะคะ ข้อนี้ตอบเท่านี้เนาะ ไปดูกันต่อค่ะ สำหรับข้อนี้นะคะ ลองให้พวกเราทำดูนะคะ ลองหยุดนะคะ วิดีโอของครู แล้วก็ลองทำนะคะ แล้วมาตรวจสอบกันดูค่ะว่าคำตอบได้เหมือนครูไหมอ่ะ วิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง คูณกับ แปด ใช่ไหมคะ เจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยเราจะได้เป็น เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน สิบ ใช่ไหมคะ คูณกับ แปด โอเค ก็จะเป็น เจ็ดสิบเอ็ด คูณ แปด ส่วน สิบ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย แปด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก นะคะ ห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ส่วน สิบ โอเค ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง อ่า หนึ่ง ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือ ห้าสิบหกจุดแปด นั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้ จากที่พวกเราได้ลองนะคะ ทำนะคะ การทำการหาผลผลคูณนะคะ ทำการหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับใช่ไหม พอเราสังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย อ่ะ ลองสังเกตตรงนี้นะ โจทย์ของเราตรงนี้นะคะ ด้านบนเนี่ย ตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยเห็นไหม มีกี่หลักเอ่ย มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ ทีนี้พอมาดูคำตอบ อ่า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งด้วย อ่ะ ลองย้อนดูข้อเมื่อกี้ ข้อนี้ทศนิยมที่โจทย์เนี่ยค่ะ สามตำแหน่งเหมือนกัน มาดูที่คำตอบก็สามตำแหน่งเหมือนกัน ข้อแรกหน่อย สองตำแหน่ง อ่ะ คำตอบก็สองตำแหน่ง แสดงว่านะคะ จำนวนตำแหน่งของทศนิยมเนี่ยค่ะ ที่เรานำมาคูณกันเนี่ย กับผลคูณที่ได้เนี่ยค่ะ มันจะเท่ากันนะคะ ตำแหน่งทศนิยมเนี่ยจะเท่ากันนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะ การคูณทศนิยมนะคะ กับจำนวนนับเนี่ยนะคะ เราสามารถสลับที่กันคูณนะคะ กันได้เนาะ ผลคูณเนี่ยก็ยังเท่ากันนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ครูขอยกโจทย์ เจ็ดจุดหนึ่ง คูณแปด เลยละกันนะคะ มาคูณในหน้าต่อไปเนาะ เป็น แปด คูณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ โอเค แปด คูณ เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย แปด คูณกับ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน สิบ จะเท่ากับ แปด คูณ เจ็ดสิบเอ็ด ส่วน สิบ จะเท่ากับเท่าไหร่ แปด หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหก ส่วนสิบ ดังนั้นมันก็จะเท่ากับ ห้าสิบหกจุดแปด นั่นเอง เห็นไหม คำตอบที่ได้ของเราเนี่ยค่ะ มันยังเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าถึงแม้เราจะสลับที่กันเนี่ย ผลคูณของเราก็ยังเท่ากันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ การคูณทศนิยมกับจำนวนนับเนาะ โอเค งั้นเราไปดูกันต่อค่ะ ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้เนาะ ตัวอย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ย เมื่อกี้ก่อนหน้านี้พวกเราเรียนไปแล้วสองวิธีใช่ไหมคะ เราก็เอามาบวก มาบวกกันวิธีแรกเนี่ย เอามาบวกกันเลย มาบวกกันกี่ตัวนะคะ วิธีที่สองใช่ไหมคะ ก็คือเปลี่ยนจากทศนิยมเป็นเศษส่วนใช่ไหมคะ ทีนี้ครูก็มีอีกวิธีหนึ่ง เป็นวิธีที่แบบพื้นฐานเลยนะคะ ก็คือพวกเราน่าจะเคย เอ่อ การคูณมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเราก็เอาเก้ามาตั้ง อ่า หารกับ ห้าจุดสาม อะไรเงี้ย เพราะเราน่าจะเคยผ่านกันมาแล้วใช่ไหมอ่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมีวิธีนี้มาสอนให้พวกเราได้รู้จักกันด้วยนะคะ โอเค เราไปดูกันนะคะ จะแสดงวิธีการหาคำตอบให้ดูนะคะ ก็คือวิธีทำก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ควรขออนุญาตเอา ห้าจุดสาม ตั้งนะคะ แล้วก็คูณด้วย เก้า นะ เก้า สาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใส่ เจ็ด ทด สอง เก้า ห้า สี่สิบห้า ใส่ สอง เป็น สี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ในทีนี้เนี่ยเราสังเกตนะ ทศนิยมนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งตำแหน่ง เราก็ใส่ทศนิยมให้เขาด้วยนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ก็จะตอบเป็น สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นั่นเองนะคะ อ่า ง่ายมากเลยนะคะ ได้กันไหมเอ่ย อ่ะ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งข้อนี้ เขาบอกให้เราหาผลคูณของ เจ็ดจุดหนึ่งสอง คูณ แปดร้อยสี่สิบหก โอเคนะคะ วิธีทำเลยนะ วิธีทำ ครูก็เอา กูเอาตั้ง อะไรตั้งดี สิบสอง เจ็ดจุดหนึ่งสอง ตั้งแล้วกันนะคะ คูณกับ สี่ แปด หก โอเคนะ ครูตั้งให้ตรงกันนะคะ คูณกันหน่อยค่ะ ก็คือ หก สอง สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หก หนึ่ง หก บวก หนึ่ง เป็น เจ็ด หก เจ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสอง นะคะ โอเค หลักต่อไป แปด สอง สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ทด หนึ่ง เป็น เก้า แปด เจ็ด ห้าสิบหก โอเค หลักสุดท้าย สี่ สอง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ โอเคเนาะ ที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น ศูนย์ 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 ใช่ไหม ทีนี้เราบวกกันเลยนะคะ บวกกันก็จะเป็น สอง เจ็ด บวก หก เป็น สิบสาม ทด หนึ่ง นะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองบวกแปดเป็น ยี่สิบ นะคะ ก็ใส่ศูนย์ทดสอง หก สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นั่นเองนะคะ ทดหนึ่งนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทดหนึ่งก็เป็น สาม สี่ หก ศูนย์ นะคะ แล้วก็ สาม สอง ทีนี้เราก็ดูค่ะว่าทศนิยมที่เราเอามาคูณเนี่ยกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งหนูก็ใส่ทศนิยมด้านหน้าตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะ ข้อนี้ก็ตอบค่ะ ตอบ สาม สี่ หก ศูนย์จุดสามสอง นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้เนาะนะคะ ก็สำหรับในเรื่องของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ เราก็สามารถทำได้ถึง สาม วิธีนะคะ นักเรียนก็ลองดูว่านักเรียนเนี่ยชอบวิธีไหน แล้วก็ลองนะคะไปฝึกฝนกันทำดูนะคะ แล้วก็คิดว่าอยากจะให้พวกเรานะคะทำความเข้าใจกับการ แสดงนะคะ วิธีทำกับมันด้วยเนาะ เราเราได้ลองทำเยอะๆเราก็จะทำกันได้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นทศนิยมทั้งสองเลยเนาะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะทำยังไงกันได้บ้าง วิธีการคูณทศนิยมกับทศนิยมเนี่ยค่ะ เราจะเอามาบวกกันไม่ได้กันแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่รู้จะบวกกัน ศูนย์จุดสี่ เนี่ยมันหมายถึงมันหมายถึงอะไรใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอามาทำเป็นยังไงเอ่ย ก็คือเราต้องเอาจำนวนทศนิยมเนี่ยใช่ไหมคะ มาอยู่ในรูปเศษส่วนนั่นเอง อ่ะ ลองดูค่ะ วิธีทำเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ก็คือเอา ศูนย์จุดสี่ คูณ ศูนย์จุดสอง จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ ก็คือ สี่ ส่วน สิบ ศูนย์จุดสอง ก็คือ สอง ส่วน สิบ อ่ะ ทีนี้ก็จะเท่ากับ สี่ คูณ สอง ใช่ไหมคะ ส่วน สิบ คูณ สิบ ใช่ไหม อ่ะ ก็คูณเลยค่ะ สี่ สอง แปด แปด ส่วน สิบ ไม่ใช่ แปด ส่วน หนึ่งร้อย ทีนี้ตรงนี้ แปด ส่วน หนึ่งร้อย เนี่ยค่ะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ เพราะว่าเราต้องมีทศนิยม สอง ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราตอบ ศูนย์จุดศูนย์แปด นั่นเองนะคะ อ่ะ ลองอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้วิธีทำหน่อย วิธีทำก็คือเอา สามจุดห้า คูณกับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ใช่ไหมคะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามจุดห้า นะคะ จะเท่ากับ สามสิบห้า ส่วน สิบ ใช่ไหมคะ แล้ว ศูนย์จุดหกเจ็ด เนี่ยก็คือ หกสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย อ่า ใช่ไหมคะ เพราะว่าทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ โอเค คูณกันค่ะ สามสิบห้า คูณ หกสิบเเจ็ด สิบ คูณกับ หนึ่งร้อย โอเค ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะได้เท่ากับ สองพันสามร้อยสี่สิบห้า นะคะ ส่วน หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ หนึ่งร้อย คูณกับ สิบ ก็เป็น หนึ่งพัน นะคะ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะได้เท่ากับ สองจุดสามสี่ห้า นั่นเองนะคะ เพราะว่าเรามีทศนิยม เราต้องทำให้เป็นทศนิยม สาม ตำแหน่งนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ลองดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้เขาบอกว่าให้เราหาผลคูณของ ศูนย์จุดห้า คูณกับ สี่จุดเก้า ก็แสดงวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ศูนย์จุดห้า คูณ สี่จุดเก้า เนาะ ก็จะเท่ากับ ห้า ส่วน สิบ ใช่ไหมคะ คูณกับเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเก้า ส่วน สิบ โอเคนะคะ คูณเลยค่ะ ก็คือ ห้า คูณ สี่สิบเก้า ส่วนกับ สิบ คูณ สิบ นะคะ ก็จะเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย ก็คือเอา สี่สิบเก้า ตั้งนะ คูณ ห้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะคะ เออ เราก็จะได้เป็นเท่ากับ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเอง ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็สามารถทำให้อยู่ในทศนิยมเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ สองจุดสี่ห้า นั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้เนาะ โอเคนะคะ เรารู้วิธีแบบที่เราต้องทำทศนิยมให้เป็นเศษส่วนแล้วใช่ไหมอ่ะ ลองมาดูว่าเราจะทำนะคะ ทำการคูณแบบเอามาตั้งคูณเลยเนี่ยได้ไหมนะคะ ได้เหมือนกันนะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะคะ ตัวเลขแรกเลยค่ะก็คือ ศูนย์จุดสาม คูณกับ ศูนย์จุดแปด โอเคค่ะ วิธีทำเลยนะ วิธีทำ อ่ะ ตั้งเนาะ ครูขอเอา ศูนย์จุดแปด ตั้งแล้วกันนะคะ ศูนย์จุดแปด คูณกับ ศูนย์จุดสาม นะคะ แปด สาม ยี่สิบสี่ นะ แปด สาม ยี่สิบสี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เป็นสอง โอเค ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 อ่ะ บวกกัน ก็จะเป็น สี่ สอง นะคะ แล้วก็ศูนย์เนาะ ทีนี้ทศนิยมนะคะ ทศนิยมเนี่ย เราบอกว่ามันจะเป็นหนึ่งตำแหน่งได้ไหม ไม่ได้แล้วเนาะ ด้วยความที่ตรงนี้อะค่ะ เราเป็นทศนิยมทั้งสองนะคะ เราก็นับดูนะว่าทศนิยมแรกกี่ตำแหน่ง ทศนิยมที่สองกี่ตำแหน่งนะคะ เราก็จะได้นะคะคำตอบว่าสองตำแหน่งนะคะ รวมเป็นสองตำแหน่งเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องเอาจุดทศนิยมเนี่ยมาใส่ที่เป็นศูนย์ให้เป็น ศูนย์จุดสองสี่ นั่นเองนะคะ เพราะว่าทศนิยมสองตำแหน่งนั่นเองเนาะ โอเค ลองดูอีกข้อนึงค่ะ ลองดูอีกข้อหนึ่งนะคะ แล้วพวกเราลองสังเกตกันดีๆนะคะ อ่ะ ลองมาดูนะคะ วิธีทำกันเลยค่ะ วิธีทำเนาะ สิบจุดสอง คูณกับ ศูนย์จุดห้าสี่ นะคะ โอเค เราคูณกันหน่อย สอง สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สอง สิบนะคะ สองสิบนะ ใส่ศูนย์ทด ทดหนึ่งเออห้าศูนย์ศูนย์ทดหนึ่งเป็นห้าใช่หรือไม่ อ่า ไม่ใช่เป็นห้าสี่ห้าศูนย์ศูนย์ทดหนึ่งเป็นหนึ่งโอเคนะคะ ครูลืมแล้ว แล้วก็ห้าหนึ่งห้า ใช่ไหมคะอ่าทีนี้ศูนย์ตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปคูณอยู่แล้วเนาะเป็นได้ศูนย์อยู่แล้วนะคะโอเคเราบวกกันเลยค่ะก็คือจะได้เป็นแปดศูนย์ห้าห้าใช่ไหมคะนี่ก็คือสิ่งที่เราได้นะคะทีนี้ เราได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถตอบได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราสามารถตอบทศนิยมเนี่ยนะคะให้เราดูนะคะทศนิยมตัวแรกเนี่ยเราหนึ่งตำแหน่งทศนิยมตัวที่สอง สองตำแหน่งรวมกันเป็นสามดังนั้นเราก็จะตอบเป็น ห้าจุดห้าศูนย์แปด นั่นเองนะคะสำหรับข้อนี้โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ฝากพวกเรากลับไปทบทวนกันด้วยเนาะในเรื่องของการคูณ ทศนิยมนะคะก็คือการคูณจำนวนนับกับทศนิยมและวิธีที่สองนะคะหรือว่ารูปแบบที่สองก็คือการคูณทศนิยมกับทศนิยมนั่นเองนะคะก็ฝากพวกเรากลับไปศึกษานะคะดู หรือว่าได้กลับไปฝึกทำนะคะเพื่อที่พวกเราจะได้มีความชำนาญมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยนะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์